เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเด็กแว่นแล้ววันนี้เราก็อยู่กับคลิปเทคนิคการเล่นผีเบลนะครับก็สำหรับมือใหม่โดยเฉพาะเลยนะคลิปนี้โดยเบลที่เราจะมาแนะนำวันนี้ก็จะมี2เซตนะครับเซตแรกก็คือเบลที่ใช้คำสาปของตุ๊กตาทำเสน่ห์ของเบลนะครับอันนี้เนี่ยก็สำหรับผู้เล่นที่ไม่มียายคำ สำหรับผู้เล่นที่ไม่มียายคำและก็ไม่มี curse อย่างยาสั่งนะครับผมความแตกต่างจะเห็นได้ชัดนะครับเพราะว่าตุ๊กตาทำเสน่ห์ของเบลเนี่ยมันจะให้ Bloodseek เราที่4หลอดนะครับแต่ว่ายาสั่งของยายคำเนี่ยจะเก็บ Bloodseek ได้ไวขึ้นนะครับไวขึ้นแบบไวมากๆและยิ่งเล่นกับเบลเนี่ยคือจะไวขึ้นไปอีก1วินะครับจะพังของไวขึ้นกระโดดหลุมไวขึ้นนะครับแล้วก็อยู่ได้ถึง40วิแต่ว่า Bloodlust เบลเนี่ยจะได้ความเร็วแบบว่าขึ้นมาทันทีเลยนะครับ Bloodseek 4หลอดนั่นเองถ้าใครที่อยากเล่นผีตัวเดินนะครับแล้วแบบว่าเล่นสบายๆผมแนะนำให้ซื้อยายคำนะครับแล้วก็เล่นยายคำพอเล่นยายคำเสร็จจะได้ curse อย่างยาสั่งมาเล่นถึงเวล25ก็พอครับเพราะว่าตัวละครอื่นเนี่ยที่ถ้าใช้ยาสั่งนะครับก็จะสามารถใช้เลเวล3ได้ทันทีเลยนะตัวละครเวล25นะไม่ต้องเก็บให้เวล max ก็ได้ก็เกม bug นะครับตอนนี้เอดิสันยืนอยู่คนเดียวเลยสำหรับเบลนะครับก็เป็นตัวละครที่มือใหม่ทุกคนเนี่ย ก็ต้องเล่นนะเพราะว่า มันเป็นตัวละครที่แจกฟรีมาพร้อมกับคนคุกนะแต่คนคุกเนี่ยเล่นยากครับต้องใช้ skill play สูงเลยแต่ว่าเบลเนี่ยคือเราแค่เดินตีนะแค่เดินตีแค่แบบว่าไม่ต้องคิดอะไรเยอะมากส่วน skill ของเบลนะครับจะมีเรื่องของ Blood Portal นะครับเขาจะสุ่ม warp หาผู้มาเยือน1คนนะครับแล้วก็ cooldown 90 วิเทคนิค1เลยก็คือการใช้ Blood Portal นะครับเทคนิคการใช้ Blood Portal นั่นก็คือเราต้องถ้าเราไม่อยากไล่คนที่เราไม่ต้องการไล่ให้เราหันหน้าไปทางไหนสักทางหนึ่งคือการที่เราหันหน้าไปทางทิศใดทิศหนึ่งแล้วเรากด Blood Portal เนี่ยมันจะสุ่มหาคนที่อยู่ทิศข้างหน้าเรานะไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนแต่อยู่ข้างหน้าเราเนี่ยก็จะ Blood Portal นะก็คือจะ warp ไปหาเลยประมาณนั้นครับผมเทคนิคการใช้ Blood Portal นะอันนี้สำหรับการที่เราอยากจะไล่คนอื่นที่ไม่ใช่คนที่เรากำลังเจออยู่ตอนนี้นะอย่างกรณีที่เราจะกลับไปฆ่าคนที่เพิ่งเกิดมา เราก็มองไปทางที่เขาเกิดหรือว่ามองไปทางที่เขาตายล่าสุดแล้วก็กด Blood Portal ไปมันจะสุ่ม warp ติดคนที่เพิ่งชุบหรือไม่ก็คนที่เพิ่งเกิดมันจะติด2อย่างนี้ประมาณนี้สำหรับการใช้ Blood Portal ต่อไปยาท่าของ Blood Trail เนี่ยแนะนำให้กดใช้ตอนที่โดนผู้มาเยือนแปะยันเพราะว่าแปะยันจะใช้เวลา3วินาทีแต่ว่า Blood Trail จะใช้เวลาในการใช้ skill เนี่ย 1.5 วินาทีนะครับก็ระหว่างที่ผู้มาเยือนแปะยันแล้ววิ่งฉีกเราไปเนี่ยเราสามารถกด Blood Trail รอได้พอยันหายแล้วเราก็วิ่งตามเนี่ยมันจะมีเส้นสายเลือดนะครับบอกอยู่ว่าผู้มาเยือนคนนั้นวิ่งไปทางไหนแล้วก็ เทคนิคที่ 2 ก็คือการกด Bloodtail จะทำให้ Bloodseek ที่มีคงที่อยู่น่ะคือสมมติเราเหลือ Bloodseek อยู่ 2 หลอดแล้วเรากด Bloodtail นะครับ Bloodseek ก็จะไม่ลดนะ Bloodseek ก็จะเก็บแบบว่าเก็บไว้คงที่ 2 ขีด ถ้าเราเจอคนก็จะเพิ่มเป็น 3 ขีด 4 ขีดอะไรก็ว่ากันไป ก็ cooldown อยู่ที่ 20 วินาที ส่วนทางด้านของ skill ติดตัวนั่นก็คือจะเป็นเบลเนี่ยสามารถเก็บ Bloodseek ได้ไวกว่าผีชาวบ้านทั่วไปนะประมาณ 1 วินาทีนะถ้าผมจำไม่ผิด ก็การเล่นผีนะครับเราจำเป็นที่จะต้องจำ map ให้ได้ด้วยนะครับอันนี้สำคัญมากนะจำจุดชุบจุด warp นะครับหรือว่าจะเป็นจุดรูประตูจำให้ได้นะครับเราจะได้เล่นง่ายขึ้น แล้วเราก็จะเดาได้ว่าผู้มาเยือนเนี่ยกำลังทำอะไรนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับว่าผมเนี่ยอ่านเกมยังไงบ้างคิดอะไรอยู่เวลาเล่นนะครับเดาทางผู้มาเยือนถูกไหมหรือว่าเดายังไงนะก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็ QR code สำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมอย่าลืมที่จะสแกนเพื่อจะรับส่วนลดพิธีว่าพระจันทร์สีเลือดนะผมเข้าไปดูในเกมกันเลย มาครับผมแล้วเราก็เข้าอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราอยู่กันในด่านโกงกลางครับผม ก็อยู่กับเซตแรกนะครับเซตสำหรับคนที่ไม่มียายคำนะครับไม่มีคำสาปยาสั่งเนาะลุยกันครับตอนนี้เหมือนจะเจอตี้จีนด้วยนะครับไม่รู้ว่าตึงมือหรือเปล่าเขาเล่นตัวละครไม่ซ้ำกันด้วยนะ อาจจะแบบ นักจุกมีนายอะไรอย่างนี้นะ โอเค2ประตูไม่เต็มครับ ปอโตยัดเลย ด่านเนี้ยถ้าผมเอายาสั่งมาผมว่าสบายมากเพราะว่าด่านมันโล่งครับแล้วมันก็เล็กด้วย ขอประตูก่อน แล้วเราก็จะพังตรงนี้ก่อน ขอไม่เต็มประตูเลยนะ เจอละ Manop เรามีบัตรลัดครับ ปอโตยัดเลย โอเคลายนี้ไม่ต้องกดครับบัตรติ๊ก ถ้าคิดว่าโอเคอย่างเงี้ยถ้าเขาฉีกเงี้ยกดเลย กดบัตรลัดเลยครับ ถึงตัว โอเค ผมจะใช้ R เลยนะถ้าเขาใช้โอ่งใช้อะไรอะ เรียบร้อยครับโอ่งแดงเสีย ไปไวเลยครับคนแรก
เฮ้ยมาได้ไง
มีคนมุดโอ่งฟ้าเหรอ หนึ่งทีไปก่อน ประตูโซนนี้ไม่มีแล้วนะครับหมดแล้วเราพังหมดแล้ว ไม่เหลือให้เขาเล่นแล้วครับโซนนี้ กินน้ำวิ่งฉีก โอเคเดี๋ยวใกล้จะติดตูดละเขามีแฟลชในมือแล้วนะ โอ้โห moonwalk อยู่ดีๆเจอ moonwalk อะ เรียกว่าผีกลัวแฟลชเนี่ยแต่ดีไม่ต้องกลัวก็ได้ครับ ถ้าเราจำทางจำอะไรได้มัน ไม่น่ากลัวนะแฟลช ผมแค่เล่นท่าไปงั้นแหละเอาเท่ไง อันเนี้ย โอเคลายนี้ไม่ต้องกดครับบัตรซิกเดินไล่เอามียัน เก็บเพียวๆเลยครับ เขาถือหวายน่าจะเชิงไม่ใช่เซิง ถ้าเมื่อกี้ได้เทวิชาแผลฟรีคือโคตรโคตรคุ้มอ่ะแต่ว่าไม่ได้นะเสียดาย ผมสะบัดไม่โดนแล้วเขายืนรอผมด้วยนะ ไอคนนี้อยากจุก เอ้ยปาไปไหนเพื่อน เราไม่ได้วิ่งลายนั้น โอเคถ้าวิ่งอย่างนี้ฮะ ไปเก็บยันมาอ๋อตาแหลวครับ ตาแหลว เครื่องรางของนัปเป้นะครับพันยันไว้กับจุดประตูได้แล้วก็กดใช้งานได้เลย ตอนนี้ผมสามารถจ่ายโล่ได้แบบว่าสุรุ่ยสุร่ายได้เพราะว่า รูประตูเราเคลียร์หมดแล้วนะตอนนี้ไม่มีประตูให้เล่นแล้ว เราสามารถจ่ายโล่ได้แบบชิวๆแล้ว เข้าตู้เรียบร้อยครับ ทันตู้โอเค ยังยึดได้หนึ่งจังหวะครับ ฮะ เขาตีอะไร โอเคตอนนี้3กะโหลกแล้ว เดี๋ยวเราจะไปไล่ซ้ำคนแล้วนะ เมื่อกี้ผมเห็นครับยูริไป วันฮิต ไอชา ไม่สนใจครับเราจะเอายูรินะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมเห็นมานพอยู่แถวๆนี้ ไอ้มานพไปไหนแล้ว โอเคไม่เจอ งั้นผมจะกลับมาที่ทวิชาติเลยเนอะ เขาชุบ3-4นั่นไง เกมนี้น่าจะเกมไวนะครับสวยเลย ตีไปเลยครับแถมฟรีตีไปเลยไม่ต้องสนใจ คุ้มด้วยนะเราไม่ต้องไล่เขา วันฮิต ยังไงเพื่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อยหลง ไอชาล่าสุดนี่อยู่3-4นะ เหมือนจะไม่อยู่แล้วนะครับ อันนั้นมานพนะ มานพวันฮิตเราแบบว่าเราไปทางนี้ดู ติดมานพแฮะ ไม่สวยเลย แสดงว่าผมต้องมองไปทางนั้น ไอชาไม่ได้อยู่ตรงนี้แน่นอน เจอครับ มันแอบอยู่ตรงนี้เลย หนึ่งแผลไปเลยครับพอดีเขาเจ็บแล้ว เพราะว่าโดนแผลฟรีไปนะ สงสัยมาด้วยกันตี้ตีนะครับคนจีน แต่ว่ามือใหม่หน่อย เฮ้ยแทงไม่โดน วันฮิต วนเหรอไม่วนครับฉีก โอเค คนสุดท้ายคือมานพ30 วิแล้วเขาก็วันฮิตแล้วด้วยสบายๆครับถ้าหาไม่เจอตอนนี้ก็ อีก23 วิค่อยแบบมาท่อไปหาครับ โอเคมันดับตู้ เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับเบล คำสาปของเบลนะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่คำสาปที่ดีที่สุดสำหรับผีในยุคนี้เลยนะครับนั่นก็คือยาสั่งนั่นเองเอาละครับผมตอนนี้ก็อยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราอยู่กันในด่านป่าขโมดนะผมขโมด forest นี่แล้วเราแบบว่าเปลี่ยน skin นะรอบนี้อยู่ในเซตของยาสั่ง skin นี้มันก็สวยของมัน แล้วก็บวกกับ ของตกแต่งใหม่คือโคตรสวยเลยดูเลย โคตรตึงโคตรอันตรายน้องๆอ๋อแล้วเบล กลับมาหา เจอคน เฮ้ยมันวิ่งมาหาผีเลยไง แล้วผมพังเลย ผมจะไล่ยูริคนนี้ก่อน อะดรีนาลีน2 ฮิต คนนี้น่าจะมือใหม่ แสดงว่าผมจับตาถูก งั้นผมจะปล่อยไว้ก่อนแล้วกัน ไปไล่คนอื่นแทน เหมือนบนบ้านใหญ่จะมีคน ก็ยูริคนนี้ไง เอา โอเค วันนี้ถือว่าลูกแม่กวาดนะ ทำตั๋วก่อนอย่าเพิ่งไปไล่เขาไล่คนอื่นดีกว่า เฮ้ย ทนทานว่ะ perk meta จัด meta ตั้งแต่ perk meta 1นะตอนนี้คือไม่ได้แล้วนะ perk โคตรไม่ดี มาเรามาไล่ป้าเจนครับผม ไล่ติโก้มันเสนอหน้าไงโดนไปก่อน ไอติโก้นี่คือ อีชุนนะ มุดไหม แล้วผมจะเดินถอยหลังทำไม มันก็อยากเท่บ้าง เอาไปอีกหนึ่งเทือ เรียบร้อยครับผม ผมแบบว่าเท่าไล่เลยนะ ฮะ ทำไมวิญญาณ ป้าเจนมันว้ามาอยู่ตรงนี้ได้ครับอันนี้ งงเลยอันแน่นแน่นแน่อันแน่นแน่นแน่โอ้แล้วมันยัดเลยไงมันจะเข้าตู้ไง แล้วมันตันตู้แล้วมันจะเจนตัน ได้เล่นได้เล่นในเด็ก super landing เลย จะสายเข้าแต่ตัวเดินคิดดีแล้วเหรอ ยูริจะวิ่งตัดหน้ามาแฟดนะตรงนี้ แล้ววิ่งลายนี้ก็เหนื่อยนะน้อง แล้วแฟดไม่โดนยิ่งเหนื่อยเลยน้อง วันฮิตเอา น่าจะแปะยันทัน ไล่เลยครับผม ยูริวันฮิต เรียบร้อย สะบัดเมาส์คมคม BY เด็กแว่น อ้าว กะโหลก3แล้วผมซ้ำเลยนะ กะโหลก3ก็ซ้ำได้เลยนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปไล่ ไอซิโก้คนท้าย กด curse ไล่เลย speed แบบความเร็วสูง ใจเย็นป้าเจน โดนไปหนึ่งแผล ตามไวมากครับ โดดตามเลย แล้วเราเดินไวมากเรียบร้อย บับทอดเลยครับ มีตันตู้ปะเนี่ย วันฮิตนะ โอเคครับผมน่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรโดดได้หนึ่งที แฟดอีกแล้วยิงแฟดอีกแล้ว เอาเมื่อกี้ไม่สายสิญนะ แต่เหมือนจะ หายพอดี โอเคครับผม ตอนนี้ก็หาติโก้ต่อเลยครับคนท้ายแล้ว ยูริโสดอยู่บ้านเล็ก เราเก็บบัตรติ๊กยูรินะ ผมว่าติโก้ได้อยู่บนถ้ำ เดินติดไง โอเคเก็บบัตรติ๊กไปหาติโก้ครับเดินหาเลย ผมว่าน่าจะอยู่บนถ้ำแน่นอน มัน เจอครับผม ไอ้นี่กินน้ำฮิวด้วยเลือดเต็มแล้ว นี่ซิโก้เวลอะไรเนี่ยเหมือนได้กินไปตั้ง 2-3 ขวด แต่ตีแล้วเขายังเจ็บอยู่เลยนะ วันฮีทนะครับผม ติดไปแล้ว1แท่น อีก2แท่นจุกทันไหม โดดเลยโดดจริง โอ้ย เฉียวลอย ฮ่าเรียบร้อย แต่มงกุฎแชมป์มาโชว์ด้วย ล่วงไปก่อนน้อง บอกว่าต้องหายูริเลยก็ได้ไม่ต้องเดิน จะไปไหนเพื่อนออกแมปแล้ว แล้วหูดีอะ โอเคครับก็จบแล้วแหละ95 วิ กับอีก1แผลทันไหมเรียบร้อยครับผม เซตยาสั่งนี่ก็ถือว่าไล่แบบโหดมากนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่ วิ่งแต้ม4ก็ยังไม่รอดอย่างเจนนะแต่ถ้าเป็นตัววิ่งแต้ม1อย่างอองหรือไม่ก็ซิโก้เนี่ยบอกได้เลยว่า จูกยากนะครับถ้าเจอยาสั่งอ่ะเพราะว่าบัตรไลท์เขาขึ้นไวไงแต่ว่า stamina เจอ2ตัวเนี่ยมันมีแค่1อ่ะคือมันวิ่งไปแป๊บเดียวมันก็เหนื่อยแล้วครับ แป๊บเดียว stamina หมดก็เรียบร้อยครับผมไวมากโอเคครับก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะใครที่อยากดูคลิปอะไรก็คอมเมนต์ขอกันได้บ๊ายบายครับผม